เวิร์กช็อปที่ ห้า ค่ะ เป็นวิธีการเชื่อมโยงสนามพลังงานจากความรู้สึกในตัวคุณนะคะ เป็นเทคนิคที่ไม่ต้องใช้ความเชื่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำการเชื่อมโยงนี้จะทำให้ความรู้สึกของคุณเข้าไปสู่นะคะสนามพลังงานของความรักและการสำนึกรู้คุณ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่สูง และมันจะนำพาชีวิตคุณน่ะนะคะอยู่ในช่องของการที่มีโอกาสได้เจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่นะคะเหลือเชื่อแล้ว Mentology จะนำรายละเอียดในเรื่องของการเชื่อมโยงมาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะอันนี้คือสิ่งที่นะคะเกริ่นในเรื่องของหัวข้อการเชื่อมโยง ซึ่งกระบวนการของการที่เชื่อมโยงเนี่ยจะใช้นะคะตอนที่คุณตื่นนอนหรือสลึมสลือนะคะเอาไปแทรกในกิจกรรมที่คุณจะขอบคุณยามเช้า หรือคุณเข้าสู่ในการเชื่อมโยงและขอบคุณไปด้วยเลยก็ดีค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับอีกส่วน